ผ่านการรับรองจาก TUV แล้ว Xiaomi Mi สิบ Pro Plus ให้แบตเตอรี่ สอง ก้อน ความจุรวมกัน สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และอาจรองรับชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ คาดเปิดตัว สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ผ่านการรับรองจาก TUV แล้ว Xiaomi Mi สิบ Pro Plus ให้แบตเตอรี่ สอง ก้อน ความจุรวมกัน สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และอาจรองรับชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ คาดเปิดตัว สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เริ่มจะมีข้อมูลของ Smartphone เรือธงของทางเสี่ยวมี่ อย่าง Xiaomi Mi สิบ Pro Plus เผยออกมามากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ก็ยังเผยออกมาน้อยอยู่นะครับ ล่าสุดก็มีข้อมูลว่า Smartphone เรือธง Xiaomi Mi สิบ Pro Plus นี้ได้ผ่านการรับรองจาก TUV และเผยสเปคออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยข้อมูลที่เผยออกมานี้คือ Smartphone Xiaomi Mi สิบ Pro Plus จะมีแบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์โดยแบ่งออกเป็น สอง ก้อน ก้อนละ สองพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ซึ่งคาดว่าเพื่อให้รองรับระบบชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ที่คาดว่าจะสามารถชาร์จแบตเตอรี่จนเต็มได้ในเวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นครับ นอกจากข้อมูลที่เผยมานี้แล้ว ยังคาดอีกว่า Smartphone รุ่น Xiaomi Mi สิบ Pro Plus จะมีโมดูลกล้องหลังขนาดใหญ่ที่ซูมได้ไกลสุดถึง หนึ่งร้อย เท่า และอาจมีหน้าจอแสดงผลเป็น AMOLED ที่มีอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปดหกห้า ที่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดที่แรงกว่าเดิมอีกด้วยครับ คาดว่า Smartphone รุ่น Xiaomi Mi สิบ Pro Plus จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีนวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปละครับว่า Smartphone รุ่นนี้จะมีสเปคตามที่เผยมานี้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ